ซีเป็นอะไรอ่ะทำไมมานอนอยู่ตรงนี้
ปีศาจออกไปปีศาจ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดีมเองใจเย็นๆก่อนนะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว ฉันกลัว
เรื่องมันเป็นยังไงอ่ะเล่าให้เราฟังได้ปะ
เมื่อกี้ฉันเจอปีศาจในออฟฟิศอยู่ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้เนี้ย วิได้เวลาเลิกงานแล้วกลับบ้านดีกว่า อุ๊ยไฟดับ นั่นใครอ่ะ ทำไมไฟต้องมาดับตอนที่อยู่คนเดียวด้วยเนี่ย ใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ ฝนเหรอ
ไม่เป็นไรนะเราอยู่ตรงนี้แล้ว
ทุกคนในห้องเซิร์ฟเวอร์มีตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะสายไฟขาดหมดแล้วเนี่ย
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน เมื่อกี้ฉันกำลังถ่ายวิดีโออยู่ดีๆ แล้วมีตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มาข้างหลังฉันน่ะ เนี่ย
ตอนนี้ทุกคนอ่ะใจเย็นๆก่อนนะตัวมันน่าจะใหญ่แถมกัดสายไฟขาดได้ด้วย เราต้องตามหามันให้เจอ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติแล้ว มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในออฟฟิศเรา แอร์เล่าให้ฟังหน่อยเจอสายไฟนี้ได้ไง
คือฉันกำลังนั่งทำงานอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในห้องเก็บของอะพอฉันอยู่หน้าประตู เสียงมันก็ดังขึ้น พอเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เจออะไรเลย ฉันก็เลยตัดสินใจเดินกลับที่ห้องอะพอเจอสายไฟขาดหมดเลยอะ
ฉันว่าอาจจะมีสัตว์ป่าลงเข้ามาในออฟฟิศเราก็ได้นะ
ฉันว่าไม่ใช่มั้งออฟฟิศเราอะปิดประตูตลอดเวลาเลยนะ
แล้วฝนน่ะถ่ายคลิปวิดีโอนี้ได้ยังไง
ฉันกำลังถ่ายวิดีโออยู่ดีๆ แล้ว มีเงาอะไรก็ไม่รู้โผล่มาข้างหลังฉันอะ หลังจากนั้น ฉันหันไปแต่กลับไม่เจออะไร แต่ได้ยินเสียงหายใจแรงมากเลย หลังจากนั้นฉันก็รีบวิ่งลงบันไดมาเลย
หรืออาจจะเป็นใครสักคนในบริษัทแกล้งเราอยู่ก็ได้นะ
หรือ อาจจะเป็นผู้ก่อการร้าย
ใจเย็นๆก่อนทุกคนเราต้องหาหลักฐานก่อนว่าใครเป็นคนทำพวกนี้ อย่าเพิ่งตัดสิน
ใช่ พี่ดีมพูดก็ถูกเราต้องมีหลักฐาน
โอเคงั้นเราแยกย้ายกันไปหาหลักฐานดีกว่า
ฉันว่าเราไปเป็นคู่ดีกว่านะ ถ้าไปแยกย้ายมันอันตรายเกินไปอะ
แต่ว่า ฉันว่าเราแยกกันไปดีกว่าเราจะได้เจอหลักฐานไวๆ
โอเค
ระวังตัวด้วยนะ
รู้แล้วนะ ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย โอ้ตกใจหมดเลยแม่หมอ มาทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ออฟฟิศกำลังวุ่นวายเลย
เจ้ากำลังตามหาปีศาจอยู่ละสิ
เฮ้ย รู้ได้ไงอะ
ก็ข้าคือผู้หยั่งรู้ไงล่ะ
นั้นเธอก็ต้องรู้สิว่าฉันกำลังตามหาตัวอะไรอยู่
มันคือตัวมาอ้อ ข้าพูดไม่ได้ข้าพูดออกมาไม่ได้ เจ้าต้องหาคำใบ้จากปริศนาของข้า
เอ้าแล้วคำใบ้คืออะไรอะ
มันคือขนสีน้ำตาล
ขนสีน้ำตาล ตัวอะไรอะ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย
ทำมาเป็นจับไม้จับมือเป็นห่วงเป็นใยกัน คอยดูนะฉันจะแยกพวกเธอออกมาจากกันให้ได้
ขนสีน้ำตาล ตัวอะไรวะ ขนสีน้ำตาล ขนตัวอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า ฝน เธอทำอะไรอ่ะ
เสียงใครอ่ะ ใครอ่ะเข้ามาแล้วฉันก็
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราเองไอ้ ไง
นายยังเหรอ วันนี้นายลาไม่ใช่เหรอ
เออก็ทักไปในไลน์กลุ่มไม่เห็นมีใครตอบเลยก็เลยมาหาที่บริษัทอ่ะเออแล้วนี่ทำอะไรกันเนาะน่าสนุกจังเลยเล่นซ่อนแอบกันเหรอปิดไฟซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบบ้าเลยอะตอนนี้บริษัทเรากำลังมีเรื่องประหลาดอะตอนนี้กำลังหาหลักฐานกันอยู่
เรื่องประหลาด หลักฐาน
อืม
เออให้ช่วยหาปะ
อืมงั้นไปหาในห้องเก็บของกันเนี่ยตามฉันมานะ
นำดิ กลัวอะไรอะ
อีตามมาเร็วๆสิ อะไรของเขาอะมาหาย
นี่ไงเจอหลักฐานแล้วเนี่ย
นี่มันอะไรอะนายเจอมันได้ไงอะ
เศษผ้า เหมือนทำมาจากขนสัตว์นะ เฮ้ยแต่บริษัทเราไม่มีใครใส่แบบนี้นะ
ไหนใครเจอหลักฐานอะไรบ้าง
ฉันเจอเศษผ้า ทำมาจากขนสัตว์อะ กลิ่นเหม็นสาบเหมือนสัตว์ป่าเลยอะ
ฉันเจอขนสีน้ำตาลเหมือนสัตว์ตัวใหญ่
มันต้องเป็นสัตว์แน่ๆมีฟันพอที่จะกัดสายไฟให้ขาดได้แถมตัวใหญ่ขนสีน้ำตาล
หรือว่าจะเป็นหมี
เราว่า มันน่าจะเป็นมนุษย์หมาป่านะ ใช่ มันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าหรือจะแปลงร่างเป็นคนก็ได้ถ้ามันแปลงเป็นหมาป่านะมันจะโชว์สัญชาตญาณสัตว์ป่าออกมาดุร้ายโหดเหี้ยมและก็ดิบเถื่อนแต่ถ้ามันแปลงเป็นคนนะมันก็จะเหมือนเราปกติทุกอย่างไม่แน่ มันอาจจะแฝงตัวเป็นหนึ่งในพวกเราก็ได้
เอาล่ะทุกคนต้องตั้ง
ฉันว่าไอเป็นมนุษย์หมาป่าเพราะว่าไอเป็นคนเจอเศษผ้านี้ทำตัวลับๆล่อๆอยู่ๆก็โผล่มาอยู่ก็หายไป
เอ้ยเอา มาช่วยหาหลักฐานไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยแค่มาช่วยหาหลักฐาน
ฉันว่าฝนนั่นแหละเป็นมนุษย์หมาป่า เพราะตอนที่ฉันเจอขนสีน้ำตาลน่ะฝนก็อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วฝนน่ะเป็นคนพังหม้อแปลงแล้วสายตาตอนที่นางมองมา น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวนะ
ฝนเธอนั่นแหละที่ทำให้ไฟดับ
ไม่ใช่ ฉันแค่คือพวกเธอสองคนอะก็เห็นจับไม้จับมือกัน ฉันก็แค่ทำให้ไฟดับเฉยๆ ฉันไม่ใช่เป็นหมาป่าซะหน่อย
ฉันไม่เชื่อเธอนั่นแหละเป็นมนุษย์หมาป่า
ฉันว่าไอเป็นมนุษย์หมาป่าเพราะไอเป็นคนเจอเศษผ้าเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆ
เห็นอยู่
เธอจับมือกัน
เธอเป็นมนุษย์หมาป่าใช่ไหม
หยุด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 กันทุกคนนั่นแหละ แค่มีหลักฐานแค่2 ชิ้นเนี่ยนะ มีเศษผม กับผ้าข้างนอกเนี่ยนะ กล่าวหาคนอื่นได้เลยเหรอฮะ กล่าวหาคนอื่นด้วยคำพูดอ่ะมันก็ไม่ต่างกับหมาป่าป่ะที่กัดคนอื่นด้วยปาก เอาละใครจะหาต่อก็หาเลยเราไม่อยู่แล้วเราจะกลับบ้าน
เดี๋ยวฉันมานะทุกคน
ฉันว่าต้องเป็นฝีมือของมนุษย์หมาป่าแน่ๆเลยอะ
ในห้องนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่พอดี เราขึ้นไปดูกันไหม
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันกับฝนไปดูกล้องวงจรก่อนนะเธออยู่กับไอ้นะเดี๋ยวฉันจะรีบมา
มีคนอยู่ในห้อง production จริงๆด้วย
นั่นมันไม่ใช่มนุษย์หมาป่าเหรอ ดิมเป็นมนุษย์หมาป่า
ฉันว่าเรา รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
จะไปไหนกันอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันนัดแอร์ไว้จะไปหาแอร์
เราก็ขึ้นมาเราไม่เห็นแอร์ข้างล่างเราว่าแอร์น่าจะไปแล้ว
อ๋อพอดีเราต้องรีบไปหาเอจริงๆนะ
จะรีบไปไหนอ่ะ เรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวนะ
แม่มาช่วยด้วย